ถึงมันจะได้ รอไปเล่นด่านนี้ไหม แหลมบอกเป็น
สบายดีพี่น้อง
นี่ไม่ใช่วะ
โอ้ย นี่
สบายดีป่าลูก
ทำอะไรกัน
จริงหรือเปล่า
วันนี้เอาน้องเติ้ลออกมาเล่นข้างนอก
รับเฉย
โอ้โห ทำไมหน้าอีหล่ามันดำแท้ท่านผู้ชม
มินนี่อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะ นับเสียงต่อดิ ต้องเป็นคนนะ
ออกมาอยู่ในนะบ่นอน มันฮ้อนมึงทรง ออกมาทางนอกแล้วปุ้ยเลย
เบคอน อุ้ยตกใจ ไอติ้ง
อะไร
เกมตัวใน Roblox อ่ะมันมีชื่อว่าเบคอนด้วย
จริงเหรอ
มันซื้อไม่ได้มินนี่มันต้องใช้
สวัสดีท่านผู้ชม
โอ้ย อุ้ยตาย
ลูกแปดมันโชคดีเนาะ ลูกแฝดนะ แฝดมาสิบบาทด้วยเพราะว่า
บักเติ้ลนะ คือมีไฟฟ้าออกมาหน้าบ้าน
ลูกแฝดโชคดีย้อนไอ้เติ้ลแหละ ไอ้เติ้ลบ่ไปเกิดบ่ได้เด้อ
เห็นบอกว่าเมื่อเช้าเห็นไปวันนั้นบอกเป็นสายนั่นน่ะ เราไม่ผิดตกรถขับ
ได้บุญย้อนน้องเติ้ล ลูกแฝดก็ได้ บัดน้องเติ้ลบัดยังบ่มีผู้ซัพพอร์ตเรื่องนมอยู่ โอ้ย ว่า
สามสาม
เรื่องจริงพี่น้อง มีแต่ป้าน้อยกับยาย ป้าน้อยก็ฝากพี่แกนได้ 5,000 เนาะ
มันใหญ่กว่าอันที่
คุณยายก็ซัพพอร์ตค่ะ
หันหน้ามาสิคะ
สบายดี ปอกหน่อไม้กับหลานสาว เอาหมากข้าวโพดกับหมากฮ้อยมาให้จ้า
ซื้อติหมากข้าวโพดนะ ของเจ้าของ
นี่ไม่รอเหรอ
ข้าวโพดหยัง หวานบ่ ข้าวเหนียว
บ่หวานปานใด บ่หวานปานใด
บ่หวานปานใด
จะไม่รอมินนี่อีกครั้งหนึ่ง
มันจะใครมีบ่
เพราะมินนี่เมื่อกี้มินนี่ไม่รอ
ตายเบิดแล้วนะ บ่ ยังบ่ได้แงะออกมา แต่พอเล่มมาให้ได้อยู่ แต่ว่า
ของอามีแต่ปลูกใหม่ กินแล้วมันสิดับไปเลยค่ะ
กินดู
โอ้ย เอาไปเก็บปลาแม่
เก็บปลา
โอ้ย มันสิไปใช่ไหมล่ะ
เก็บอยู่ไหน
เอาขี้มาให้อาได้เป็นมา
เออ ไปเบิ่งดู ปลาหยังคือว่าลุงหิบเอาปลามา
ให้อาต้มกิน
แพงไหมดูเลย แพงไหม
เออ อยู่ก่อนอยู่เฮือนเลย เจ้ายอดแล้วมาปลูก
อยู่ในบ่ยอมนอน ออกมานอก หลับ
ต้มกิน
ถึงแล้วนี่ ให้ทำให้ไหม
ไม่ได้พอ ใช่เลยนะ
ทำไหม ทำไหม
หญ้ามั่งนี่ไปมื้อนี้ตามโลกมานี่
ค่ะ
หญ้ามิ่ง หญ้าผ้า
มันเป็นสี
กับอาซูบ่
อาซูไปเก็บมดลูก
อาได้แหละ
อาซู
อาซูนะ เขาบอกแบบอันนั้นว่าเรื่องนี้มันมากิน
เขียว เขียว
มันเป็นอันผักหมอก เป็นว่า
เขียว
ตามดี
เข้าใจบัว
กระเพาะติอันดีด้วยอัน
ม่วงเหลือง
มดลูก แม่เอามาแต่ไทย
เขียว เออไป ไอ้นี่มันเป็นแบบถอยหลังต้องกระโดดเอา
บอกให้มาไปเอาที่นี่มันที่ถูกจ้ะ นี่ค่ะอะไร เนี่ย
โอเค ไอ้นี่เหมือนเดิมแต่มันจะเปลี่ยน
ห้องทอดนะ
ยามั่งสามโลกเนี่ยดีตรง อย่างเงี้ย ลำไส้ติดเชื้อ มักไหลังอิหยังอะ
ปลาดำหูแล้วปลาดำ
โอ้ตายตาย
ประดำธรรมดาประดำ
<laughs>
ดูนมโลก
อืม ไปหาหมอมีคันไปหาหมอหามีก็โรคเนาะ
ฮะ
กันไปหาหมอนะ มันหักดี
แม่น้องเคนนี่ไปอันดับแรกเดี๋ยวสงสัยสิวันลาโลก
<laughs>
ไอ้ดูเด้
วันละโลก วันละโลกเด้อวะ
เออวันลายโลกบ่จัก
บ่แม่น
อันคืออันพี่สาวพี่น้อยมาเด้
เอา
ค่ะ
วันลายโลกเราอะวันมันมีตั้งหลายโลก
ขนมกำลัง
มีกันทุกคนโรคแต่ไม่รู้มันจะโรคอะไรแค่นั้นแหละ
คือคนบ่มีก็สิ
คนสามคนนี่คือกันเบิร์ดนะเดี๋ยว
แม่นเหมาะ
นี่ดิ
เนี่ยปั่นมาถึงของเฮีย
ยังปอกหน่อไม้น่ะบ่ได้สอบบ่
ทำแล้วนะ
บ่มี อะไรจังตัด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  ทำไมไปซื้อทำไมยังเนาะ
แล้วไม่ใครมาไปไทยเลย
ไม่หวาน
นี้ พืชบอลไม่บอก
ตัวบ่แซ่บ
ป้าเพิ่นสิต้มปลาพี่น้องนี่ ปลาค่อใหญ่มาแต่บ้านปังนำเขาป้ามินเขาลุงมิน
น้อย
แล้วก็อันนี้ก็สิต้มใส่หมดแดงพี่น้องนี่
น้อย
มีทั้งแม่เป้งพร้อมเอ้ยคักอีหลี ไปหักมาแต่กกงิ้วเฮาเอง
ข้าวโพดมาจาก
หังเดียวก็พอ
กลางมีพักมีพักพักพัก กินด้วย
อันนี้ยังลอยหลุดลัดหลุดลัดอยู่
เห็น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 
ปลาดุกแล้วก็ปลาค่อ
ป่นปลาดุกเนาะ
บาเล่ไปจากไหนอ่ะ
แม่นครับ มาแต่หนองบ่าวตา
ไปอาบน้ำลูกปะ
เดี๋ยวมาสร้างได้นี่นะไม่ขวาง
พอได้ไปด้วยไหม
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ไปตึกไปเอาบ่ได้ไปตึก
โอ้
ไม่ได้ไปตึกครับผมไปเอา
อะไร น้อยนี่
ต้มยังซะนี่ป้า
กับแม่น้อยนี่
น้ำสิต้มปลานี้
อันค่ะ เออ
เออมันยังบ่เดือดบ่
อันมันเดือดเอาปลาลง
โดย
เฮ้เฮ้โอ้เอาแล้วไปอยู่บนหลังคา เป็นเรื่องด้วยกันเหรอ
มันเดือดก่อน
อาหารเฮามื้อนี้ก็สงสัยต้มปลาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
นะ
เน่าไปแล้ว
เอาผ้าขนมให้พ่ออาบน้ำไป
เมนูต้มปลาอย่างเดียวเลยวันนี้
ต้มปลาอย่างเดียว
อย่างเดียวแหละเห็นหลายอย่างกับเรือหลายอย่าง
บ่มีไผกินบ่
เออถ้ามันยากกินแหน่
อิหยังปลานี่
ข้าวโพด
เสียบไรหนู
พี่น้องเอ้ย
ข้าวโพด
บ้านเฮาน่ะมีสามอย่างกินสามอย่างหักเลือกคู่มื้อไปเบิ่งในตู้เย็นว่าบ่เสือ
มื้อนี้กินอย่างเดียว
ว่านก็ซื้อหอยมาหาโลหากันกินซองหน่วย
<laughs> เอาไปให้ป้าเลยที่ตอนไปเอาปลา
นะ
บ่มีไผกิน
เอาหอยปลาแหลดอันปลาค่อใหญ่มาบ่
<laughs> มันบ่มีไผกินเว้ย
พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่คืนเลยฮ้ายว่ะ
บ่มื้อนี้น่ะไปเมาไอติม เมาอันน้ำอ้อย
ไม่ได้ใส่
อันนี้สะโพกร้านสาวน้องสาวสะเอื้อยค่ะ ต้นไหนเอ้ยบ่หนึ่งบ่ได้
สาวน้อยเพิ่นเอามาบ่
เอื้อยมันสิไปเอาแต่ว่าเอื้อยมันไปบ่ได้
เออ
ค่ะ
เอื้อยมันคาย
ของข้าวสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ยข้าวโพด
ซื้อได้เฮ้ย
ฮะ
ซื้อ50,000นะฮะ
ใครละบ่เอาไปแสนหนึ่ง
เออซื้อ50,000นะฮะน่ะ
แสดงว่าแสนห้า
ว้าซื้อได้มาแสนห้า
นี่พี่น้อง
โอ้ยอีกระเทยมึงเอ้ยจ้ะ
นี่แหละค่าน้ำมันมา
เอาเรื่องเงินนะมาส่งโลดก็เอาฉันบ่เรื่องเงินนะ
บ่าวเพิ่นอา
ทาน
ขี้ข้านบ่มีเวลา
<laughs> บ่มีเวลาเลยเนาะ
ถ้าลาเอาเงินมาเขาจะไปส่ง
มันว่า
มีเวลาโลด
มาโลดเอื้อยว่าจะให้20,000
เออ
แป๊บนึงเจอกัน
จำพอกูรอมันคือทอดเอื้อยมัน
ใช่สิ
ยังหึง
เหมือนว่าหนูไม่มีตัวตนบนบ้านหลังนั้น
ใช่ เอื้อยมันก็จะกินเกลืออยู่แล้ว
บ่ได้เหมือนจริงๆอีเอื้อย
ความจริงเหรอ
ความจริงอาไม่ได้พูดเล่น
ข้าวโพดปลูกเองพี่น้องเอ้ย
ตรงๆ
ปลูกขายบ่เจ้าเอ้ย
บ่ปลูกไว้กิน
มันว่าจะมาผีที่ไปให้เองว่าเอามากับมาผีแดงมามาผีเขียวมีอยู่
มันบ่ทันได้สู้กับพริกอะเลย
อัน มันชุกน่ะไปเอาเด้อมาผิดนะไปชกซะมึง โอ้ยก็ไม่อาแน่ บ่อาเพ่นแพงเฮา บ่ฮอดมือบักผีชุกอาก็แพงแล้วว่ะ
ใช่
เคยหลาก็ปันพอลงเทนเขาเอื้อยไปเนี่ยอันไปเยี่ยงเด้อเขียนหน่อยนะ
มีบ่ปะ
บ่ได้อื้อแต่กับโคกมันว่า
อยู่ไสอะน่ะ
ลายอีอ้วนมันว่ะกูเลยบ้านนะกูนะ
มันจ้างทางไปอยู่บ่
<laughs>
ไปนะไปแต่เว้นมันว่ะ
อ่ะสมมุติว่า6 โมงเขาก็ไป2 ทุ่มแล้วก็ต้องไปเยี่ยง3 ทุ่มแล้วก็มา
เนี่ยยังเคย
เขียดน้อย
โอ้สาวสาวลูก
นะมีแต่เช้าๆ
มันนะของไทยสัตว์
เอามาต้มกันโลด
เองแล้วก่อนค่ะของได้นี่
จักมาแต่ทางใดตัวนี้
มีปลายังไงมันนี่นะ
อ๋อปลาเค็ง
เออปลาเค็ง
น้ำเลยนะไว้ให้กินเด้อ
ปลาเค็งเลยอร่อย
อยู่ใน
เอามาปิ้งไว้ให้แบบเอามีกินแน่
เราบ่กินนะ คันป่นนะเรากิน
ปลาเค็งอะไร
ปลาคอน
เออใส่ก็เอาปลาคองกันได้อากระไปเสกแกเอามามากิน มา ที่ไม่มีทงปลาหลานมาร้อย บางทีกินเท่าบ่ได้ได้อามาแบบว่าหาอยู่หากินนะ เก็บไว้กินบ่กินแต่เห็นได้แหละ
คันเราอันนั้นนะเรา คันป่นนะเรากิน
คันป่นนะจ้ำบ่ แต่คันต้มแล้วมันเป็นโตแล้วบ่ยา ตัวนี้มากดีตัวนี้เนาะ
สงสัยตอนเฮ้ยเปิ่นปลูกกับพวกเป็นหญิงเขียวแล้วเนี่ย
<laughs> ตัวนี้พออยากมาก แต่ว่าในใหญ่ของมันนั่นตัวนี้ในน้อย
หญิงเขียวเอากันมาจ้ะ
มันเห็ดในใดวะ
ทำไมมาแล้ว
เอาเลยครับกลับไปเลย ไปเที่ยวไหนมา
สวัสดีครับ สูตรซื้อเนี่ยบริษัทเลย
เนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ย ในกล่องใช่ไหมในลังอ่ะเสื้อผ้าที่ใส่แล้วแต่ถ้าในตะกร้าเสื้อผ้าที่แม่ซักวันนี้โอเค อย่ารวมกัน
ไม่รู้
ไปหาน้ำกัน จะไปแล้วพรุ่งนี้น่ะ
โอ้ยบ่อาบบ่ให้นอนน้ำแล้วเฮ้ยบ่อาบน้ำเฮ้ย
อาบน้ำแปรงฟันบอกมัน
บ่แป้ง
โอ้ย บ่ให้นอนนั่นได้นอนแอร์ก็เหม็นแล้ว
บ่ไป
ใหญ่บ้าน
น้ำก็สิบ่อาบ
บ้านของเราอยู่บนมือ
พันก็บ่เปง โอ้ยบ่ให้นอนน้ำเด้อ
ปอกมัน
ไม่ปอกไม่ปอกไม่ปอก
อืม
ไปอาบน้ำ
ไม่
ปลา เจ็บท้องไข้เศร้าแล้วมาเดี๋ยวมันมากินหอยแครงหอยคางอีกเจ็บทำกันไป เอ็งมาแต่บ้านผมมานอนโคละงงอยู่ซุยมาเป็นยังเลย พาเราไปหาหมอเสร็จนกเป็นยังนกว่ะ เจ็บท้อง
แล้วลูกกินเด้อ
กินดิบได้บ่
มันยังปวดท้องเจ็บ
เออยันยืงท้อง มันอากาศมันร้อน
ไม่ได้ต้มซองหมอ
รสชาติมันเป็นอะไร บ่พี่เทน บ่เคยกินจักเทื่อได้กินดิบเนี่ยนี่
มันก็ออกมัน
เออกินได้เฉยเนาะ
มันก็จะมัน
มันจะปวดท้อง
เออ มันสิอือ
ไปตดอูดเขาสิบ่ให้นอนน้ำ
โอ้ยบ่ให้นอนน้ำเด้อเฮ้ยกินข้าวโพดดิบเฮ้ย <laughs> บ่ให้นอน น้ำก็บ่อาบ ข้าวโพดก็กินข้าวโพดดิบ
ต้มสองหม้อ
คูณสองเลยนะ 20
เอามา
เอาไปกินเลย
ต้มก่อน ใครพากินอย่างนั้น โอ้
สาวเอื้อยสิปิ้งปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง นี่ ปลาแม่น้ำโขง
จะบอกไว้นะ
ปลาชุดเดียวตอนหมกนะป้า เออ ปลามาใหม่บ่นี่
ปลาใหม่เจ้า
เออ อันนี้ปลามาใหม่พี่น้อง
ไม่เค็มก็จางเท่านั้นแหละ กินไม่ได้ก็กิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินนะคะ
เนาะ
นะ
ช่วยฉันหันไปไหนน่ะ ที่เหลือเก็บแล้ว
ถ้าเบิ่งบัดป้าเอามดแดงลงหม้อพี่น้องเอ้ย
ป้าเอาลงไปแกง
นี่พี่น้อง ใส่เลย ทีเด็ดเฮาต้มปลาค่อใหญ่ต้องใส่มดแดง มีไข่พร้อม มีแม่เป้งพร้อม เอ้ยเกย คักๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลยงานนี้
ซ้ำสิแซ่บ
ซ้ำสิแซ่บพี่น้อง แจ่วพริกดิบอีก ซ้ำสิเผ็ดอีกเนาะ อันนี้หน่อไม้เอามาแต่ไสป้า
ลุงอันลูก พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ไก่เอาให้
เออ แม่เฒ่าเอาให้
แม่เฒ่าไก่ ตาแตกดี
โดย ป้าโตไผคือ
แม่ม่านแม่พุ่งนะให้นะ
เอาอันนั้น
โดย
ไปเด้
เออ ไผคือมันปอกกระโดดนี่
เห็น
ป้านี่ ปุ้ย
ยังเฮ้ย
เอาจอกนะไปเด้ เองจำมาหน่อยเนี่ยไปให้แม่ปุ๊
หน่อย
เองเหรอ คือบ่เอาจอกนะมาใส่เอาโลดบ่ แล้วก็เอาอันนี้ไปขึ้นมามันกิน
ครับ ครับ
ทำไมอ่ะ
ปิ้งพร้อมเลยพี่น้อง ปิ้งทั้งปลา ต้มทั้งปลา เมนูปลา ปลาของหวานก็คือข้าวโพด
เออ เอามืออะไรเขี่ย
เขาบอกว่าจะได้กิน จะได้แบบฉลาด
หนูกินหมดไปไม่รู้กี่โลแล้ว
โอ้ย เอื้อมันกินอันปลามันให้กระปึกเท่นเลย
มาเบิ่งลูกสาวเต้นก่อนพี่น้อง
แป้ง
แป้ง ให้หลานทานี่
ได้
แล้ว
เต้นมา
ยังลูก
มาเต้นอยู่ในพิธีแล้ว
เอาดูปลาลุงมึงดู
เต้นออกสื่อได้บ่นี่
งานการไม่ทำ ทำแต่ติ๊กต็อก ยังเกาะ เพลงยังเกาะ ยังเกาะร้อย
งานการไม่ทำ
พี่ลอ
เชื่อได้ใจ
อ๋อ
เปิดแล้ว เจ้าห้องยาง
ลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ ฝากเบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวหล่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี